เหรียญหลวงพ่อแฉ่งรุ่นแรก บูชาเช่าหาในอินเทอร์เน็ตคึกคัก อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง หลวงพ่อแฉ่ง ศิลปัญญา วัดศรีรัตนาราม หรือวัดบางพัง อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พระพุทธาคมเด่นดัง ด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย เหรียญหลวงพ่อแฉ่งรุ่นแรก สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2497 เป็นเหรียญเนื้อโลหะผสมพิมพ์สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ด้านหน้ารูปเหมือนครึ่งองค์ มีข้อความว่า ท่านอาจารย์แฉ่งวัดบางพัง ด้านหลังลงยันต์ ท่านปลุกเสกเดี่ยวนานถึง1 ไตรมาส พุทธคุณที่เล่าสืบทอดกันมา เหรียญรุ่นนี้เด่นทางด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นที่ต้องการของลูกศิษย์และผู้สะสมอย่างมากในปัจจุบัน ในเว็บไซต์พระเครื่องขึ้นราคาเช่าบูชาไว้ตั้งแต่ระดับหมื่นต้นๆไปจนถึงหลักแสนบาท แล้วแต่คุณภาพความสมบูรณ์ของเหรียญ ซื้อขายเปลี่ยนมือกันอย่างคึกคัก ตามประวัติหลวงพ่อแฉ่งท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2428 ตรงกับวันขึ้น 12 ค่ำเดือนอ้าย เป็นบุตรของนายศิลป์นางคริบ รัตนบุญศิลป์ บรรพชาเมื่ออายุ 12 ปี และอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความสำคัญในอดีต ด้วยความที่มีอาคมขลัง มีพลังทางจิตแก่กล้ายิ่ง เป็นพระปฏิบัติเชี่ยวชาญทางวิปัสสนากรรมฐาน ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง และเป็นผู้คงแก่เรียน จนทำให้ชื่อเสียงระบือไปไกล หลวงพ่อแฉ่งเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ศึกษาเล่าเรียนวิชาอาคมขลังมาจากพระเกจิชื่อดังต่างๆหลายรูป และได้รับการถ่ายทอดสรรพวิชามาอย่างหมดไส้หมดพุง ทั้งหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย หรือวัดคลองด่าน หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน หลวงปู่ฉายวัดพนัญเชิง พระคณาจารย์สายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นต้น อย่างไรก็ตามหลวงพ่อแฉ่งให้ความเคารพนับถือ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยามากเป็นพิเศษ ในฐานะลูกศิษย์และสหายธรรมรุ่นน้อง จึงได้รับอิทธิพลพระพิมพ์ทรงสัตว์ต่างๆมาจากหลวงพ่อปานด้วย ซึ่งท่านได้นำพิมพ์แจกจ่ายญาติโยม ได้รับความนิยมเช่าหาบูชากันมาก สมัยหลวงพ่อแฉ่งยังดำรงขันอยู่ วัดบางพังในอดีตคึกคักกว่าวัดอื่นๆในละแวกใกล้เคียง แต่ละวันมีผู้คนมากหน้าหลายตา เดินทางมาจากถิ่นต่างๆมาฝากตัวเป็นศิษย์เรียนวิชากับหลวงพ่อแฉ่ง จนรับไม่หวัดไม่ไหว บางคนก็มาขอวัตถุมงคล บางคนก็มารักษาโรค บางคนก็มาปรึกษาขอความช่วยเหลือสารพัด เพราะทุกคนเชื่อมั่นว่าหลวงพ่อแฉ่งท่านช่วยได้ ผู้ที่ไปขอเรียนคาถาอาคม หลวงพ่อแฉ่งจะให้หัดนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานก่อน เมื่อเห็นว่าพอไปได้จึงจะให้รับนิสัยธรรมข้อหนึ่ง ที่หลวงพ่อแฉ่งจะอบรมสั่งสอนให้จำขึ้นใจ เข้าใจว่าเป็นคุณธรรมประจำใจหรือธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง จากนั้นจึงบอกตัวคาถาและเคล็ดวิชาต่างๆให้ การเรียนวิชาอาคมของหลวงพ่อแฉ่ง ท่านสอนศิษย์ทั้งเรียนผูกและเรียนแก้ เพื่อป้องกันแก้ไขและช่วยเหลือคนที่มีทุกข์ถูกคุณไสยให้พ้นภัย เรียกว่าครบเครื่องเลยทีเดียว หลวงพ่อแฉ่งท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พ.ศ. 2500 รวมสิริอายุ 72 ปี 52 พรรษา สังขารของท่านสมเด็จพระสังฆราชจวน วัดมกุฏกษัตริย์ โปรดให้เคลื่อนไปพระราชทานเพลิงอย่างสมเกียรติเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2501 ณ วัดมกุฏกษัตริย์ กรุงเทพ ในงานศพของหลวงพ่อแฉ่งมีการปั๊มเหรียญรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแจกเป็นที่ระลึกด้วย หลวงพ่อแฉ่งอดีตเจ้าวาดวัดบางพัง นับเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ผู้ทรงพุทธาคมรูปหนึ่งในอดีต ในพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลดังๆเช่น พิธีที่วัดราชบพิตรปีพ.ศ. 2481 พิธีพุทธาภิเษกพระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ ในการพุทธาภิเษกพระกริ่ง ให้เจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์ จะต้องนิมนต์พระหลวงพ่อแฉ่งร่วมปลุกเสกทุกครั้ง วัตถุมงคลหลวงพ่อแฉ่งมีมากมาย ทั้งพระเนื้อผงพิมพ์ทรงสัตว์ต่างๆ มีหลายประเภท ทั้งพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก พิมพ์สามเหลี่ยม เนื้อผง พระรอด ตะกรุด พยันธง ทรายเสก พระกริ่ง พระชัยวัฒน์ พระประจำวัน นางกวัก พระพุทธกวัก สามเหลี่ยม พระศิวลีชนิดบูชา คล้องคอ เนื้อหามีทั้งดิน ผงน้ำมัน ผงพุทธคุณ แต่ที่ได้รับความนิยมมากๆคือ ชนิดผงน้ำมัน เพราะเนื้อหาดูง่าย ส่วนเหรียญหลวงพ่อแฉ่งรุ่นแรกนั้น กระแสความนิยมติดลมบนไปนานแล้ว ปัจจุบันหาของแท้ลำบาก นักสะสมท่านใดโชคดีได้ครอบครอง ก็เหมือนมีทองคำสะสม ไม่มีคำว่าราคาตก นับวันจะทวีมูลค่ามากขึ้น